อเล็ก เรนเดลออกมาแจงแล้ว อเล็กเปิดใจครั้งแรก ยอมรับคิดเรื่องอนาคตกับแฟนสาว อเล็ก เรนเดล เปิดใจถึงการหายหน้าหายตาจากงานละครไปสักพักใหญ่ ว่าต้นเหตุเป็นเพราะ รวมทั้งเปรยๆถึงกับอนาคต กับเจนนี่แฟนสาวนอกวงการว่าจำไม่ได้แล้วด้วยว่าละครออนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เรื่องสุดท้ายที่ออนแอร์คือ ทีใครทีมันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสุดร้ายสุดรัก เล่นกับบัวนรินทิพย์ ออนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อเล็กก็ยอมรับว่าหายไปนานจริงๆ แต่ก่อนหน้านี้มีถ่ายเรื่อง เก็บแผ่นดินอยู่ สอง ปี ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออนแอร์ และล่าสุดก็เพิ่งได้ปิดกล้องเรื่อง สืบลับหมอระบาด ก็ใช้เวลาถ่ายประมาณหนึ่งปี บวกกับตอนนี้ตนเองรับละครทีละเรื่อง เพราะความรับผิดชอบหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือการไปดูแลศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษา อี อี ซี ก็เลยอาจไม่ได้เห็นหน้าบ่อยเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้เวลารับละครแต่ละเรื่องก็จะเลือกรับมากขึ้น หากมีบทที่ดี ทีมนักแสดง ทีมงานที่ดี ยังไงก็ยังไม่ทิ้งงานแสดงแน่นอน นอกจากนี้ อเล็กยังได้อัปเดตเรื่องความรักกับแฟนสาวเจนนี่ว่า ตอนนี้คบหากันมาหลายปีแล้ว ยอมรับว่าตัวเองมีความคิดถึงเรื่องอนาคตแล้วเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้มีการแพลนว่าจะเมื่อไหร่ ตอนไหน แต่คิดว่าถึงวัยที่ควรคิดได้แล้ว แต่ทั้งสองคนก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ และครอบครัวก็ยังไม่ได้เร่งหรือกดดันด้วย